ชีวิตคนเฮานี่มันเอาแน่เอานอนบ่ได้เนาะพี่น้อง บางคนรวยล้นฟ้าแต่บ่มีความสุข แต่บางคนมีความสุขแต่บ่มีเงิน ความสุขของแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันหยุดบ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังก็หาเก็บไม้เก็บไหลที่เฮาตัดไว้ มื้อก่อนนี่ตัดไอ้กิ่งขี้เหล็กไว้จ้ะ แต่งกิ่งมันตัดบ่ให้มันสูง แล้วมื้อนี้ก็เก็บกิ่งที่มันแห้งแล้วมาเผาจ้ะ เผาทำความสะอาดบ้าน หน้าหนาวมาแล้วหญ้าก็สิบ่หลายคือคือหน้าฝนเนาะ ตัดเริ่มเทื่อสองเทื่อนี่ก็สิหม่มหนาวอยู่ดอกพี่น้อง เสร็จแล้วก็สิเผาจ้ะ เผาหญ้าที่มันแห้งบ่หลายดอกจ้ะน้อยๆเคลียร์พื้นที่สำหรับการกางเต็นท์นอน หาลูกชายพาหมู่มาเล่นบ้าน เคลียร์หม้องกางเต็นท์ให้เด็กน้อยเขาสิได้รู้สึกดี มื้อนี้ก็สิปลูกต้นหมากเมาจักต้นหนึ่ง แล้วก็ต้นมะนาวเลมอนเอามาแต่บ้านหมู่บ้านสวนแม่แพรวาให้มาจ้ะ เอามาปลูกจักสิยังบ่ยังเด้อปลูกไปซั่นล่ะพี่น้องก็อยากอยากมีบักเหมาเป็นของเจ้าของแหม <laughs> มักกินบักเหมาอยากมีบักเหมาเป็นของเจ้าของฮอดยามก็เด็ดกินโลดบ่ต้องไปหาไปซื้อทางใดนาวเลมอนก็ลองมาปลูกปลูกเบิ่งอีกรอบนึงจ้ะได้มาเที่ยวก่อนปลูกบ่ติดก็รอบนี้เอามาแก้มือใหม่เบิ่งดูมันสิติดบ่ป้าเป็นคนมือฮ้อนปลูกหยังก็บ่ยังพี่น้องเอ้ยว่าหลังๆก็ทรงไคแน่แล้วเด้ไว้หลังบ้านอะโวคาโดพันธุ์ไอ้หม่อนเนาะลูกหม่อนสิก็ติดอยู่เด้อล่ะพี่น้องนี่ต้นอันหูกระจงนี่ก็ติดอยู่แต่ว่าส่วนสิติดได้นี่ปีที่สี่ที่ห้าพู้นละก่อนหน้านั้นก็แคะๆแก่นๆรอบนี้ก็ลองเบิ่งอีกทีหนึ่งจ้ะว่าสิได้กินบ่วันหยุดก็บ่ได้ไปไสดอกจ้ะไปก็เปลืองเงินเปลืองทองเนาะพาลูกไปกินเอ่อเตี๋ยววังเที่ยงหั่นกินอยู่พุ่นละทางไกลพุ่นละบ้านกกสะท้อนแซ่บอยู่จ้ะแซ่บอยู่มื้อหน้าสิไปอีกอยู่ดอก ปลูกต้นไม้สองต้นก็เมื่อยแอแลพี่น้อง โอ้ เป็นเอาไปเฮ็ดแนวบ่ล่ะ บ่มีหยังเฮ็ดนอนหลายเลยสิอั่นเลยสิไปง่อยนอนหลายก็ได้วันหยุดก็หยุดคักหยุดแหน่ก็สิบ่ตื่นบ่หยังปลูกต้นไม้สองต้นแล้วก็เผาหญ้าเผาหยังก็โอเคแล้วล่ะ พี่น้องเฮาเป็นจั่งใดจ้ะ มีแล้วบ่หม้องเที่ยวหม้องกางเต็นท์ คันบ่มีก็มาทางพี้เด้อจ้ะ เคลียร์หม้องไว้ให้กางเต็นท์หลายอยู่ ตกแลงมาก็รอบกองไฟ เม้ามอยกันไป พอมีหมู่เนาะ กางเต็นท์นอนผิงไฟ หนาวหนาวจี่ข้าวจี่ แซ่บบักคัก ป๊าด คือแซ่บแท้พี่น้อง หาหยังนำมากินกับบัดนี้เนี่ย แซ่บคักแซ่บแน่